สวัสดีครับอยู่ช่องหนุ่มน้อยลั่นทุ่งนะครับ พลขับครับ พี ซี เก้าสามครับผม ตัวตึง อ่า ผมนั่นเห็นอย่างอยู่ครับมันว่า จะมันเป็นยังไงเห็นจะค้าได้ยังไงผมยังไม่รู้เรื่องอยู่เห็น อ๋อฮะ เอาอีกแล้วมีคอนเทนต์อีกแล้วครับถ้าเกิดได้ทำงานนะเขาต้องมีคอนเทนต์ตลอดครับ ทั้งวันเลยเราวันนี้ โอ้โหน่าสุบ เอ้ามันก็ยังเป็นไอ้สีบาทคือยังว่าเป็นแต่ค่าคือค่าได้วะ
ขาบิน
โอ้โห หน้าสุบครับจุ่มแล้ว
ว่าแบบว่า เจ้าของหน้าเพื่อนบอกเบียร์มาให้ไหมครับคือแบบขันคนบ่ติดเบียร์ติดเราเนี่ยบ่สิบ่เข้าใจเด้มือผมมันสั่น
อืม
ขันได้เบียร์เข้าไป เกี่ยวข้องบ่ค่าได้ล่ะ
อืม คนขับมันติดเหล้าติดเบียร์ครับว่างั้น
ตะวันมันมีอ่ะบ่
อะไร
ตะวันมีมีสลิงบ่
สลิงเส้นใหญ่เหรอ
เออว่าสั่น ยาวบ่ยาวบ่มีบ่
เครื่องนึงอ่ะ หมองมึงยืนนั่นแหละกลายไปอีกอ่ะ
มองกูเนี่ย
อืม กลายไปอีกอ่ะ วุ่นอยู่รอบผุ่นรอบพุ่มมุนสลิงก็ยาวอยู่ดิ
เขาเอิ้นมันเนี่ยสั่น
ทุกคนนี่เนี่ย
เอิ้นมาดึงไหม
บอกไป
เออ มันบ่บ่ได้ดอกมึงมันไหลลึกๆๆลงไง
อ๋อจัดไปครับรู้เรื่องรู้เรื่องเดี๋ยวรอดูตอนดึงดีกว่าครับ ก็รอท่ายากเข้าไปแล้วครับผมคนขับครับ ตรงยังไม่ลึกครับ แล้วสายดึงตูดครับไม่กล้าดิ้นว่างั้น
ก็ถอนเลย
มันลงแรงนะ มันเป็นดินสมองไปนะครับ อือหือ
ท้ายบ่ถึงมา
จัดไปครับดินสมองครับผม นี่บทไซส์สมองเขาเกินแนวนี่บทเป็นแนวนี่บทไซส์สมอง
บิดบ่อยนี่บิดขาดบวดเลยนี่
จัดไปครับรู้เรื่องรู้เรื่อง มาครับผม มาแล้วพระเอกเรามาแล้วไปไป เดินทางลงไปดูกันครับจะประชุมกันยังไงว่าไงครับ ต่อหม้อแปดห้าครับ มาดูดิ ไปไงมาไงครับ
เอารถขึ้นครับรถลม
เอาไม่กันนะเว้ยโถไม่กันหัน
ฮะ
เอาไม่กันนะหัน เร็วเร็วเร็ว
เจ้าที่เจ้าฐานขึ้นง่ายๆเด้อว่าที่นี่มาแล้วมาแล้ว
เว้ยมาแล้วปุ้ยมาฮอดแล้วบัดนี้ เป็นเวลากระทำการแล้วครับ
เกินมาที่นี่
มันสายคอนเทนต์นี่ดีว่ะ
ดึงหนังเข้ามาครับ
เกินแต่รถกระบะเดียนนี่ไงเงินเนาะ
ดึงหลังมาดึงหลังมาครับผม
รถกระบะมันก็บ่มันมาเต็มกล้องเนาะมันสิขึ้นยากมัน เต็มกล้องเพราะมันมาตายมันเต็ม
สลิงยาวครับยาวนะ หน้า จุ่มลงเยอะครับผม หน้าลงลึกครับ ตรงนี้เป็นสระเก่าครับผม หน้านี่ก็คือเขาไม่กล้าขยับครับ ก็เลยกลัว ว่าปากมันจะค้ำครับ เลยไม่กล้าถอย เอาตัวนี้ครับยันมาแปดห้ามาลุยครับผม จะใช้ยันมาแปดห้าดึงกันนะครับ มา อุปกรณ์สกงสเกียนมาแล้วครับผมอุปกรณ์ของ ของเออผมพูดผิดครับพูดไม่ค่อยชัดมันขนาดไหนครับ ก็เอาไงคือไทยแก่มเล้าแหละครับเนาะว่ากันตรงๆรถ
โอ้ยครับหลุดได้มันนี่
หาที่คล้องครับผม กำลังจะคล้องสลิงครับ คันนี้มันมีที่คล้องอยู่ตรงนี้ครับผม
เสร็จแล้ว
มาครับรู้เรื่องรู้เรื่อง มาดูฝั่งนี้ครับผม ฝั่งนั้นคล้องแล้วครับมาดูฝั่งนี้จะคล้องบ้างครับผม โอ้ครั้งนี้คัดเอาเลย คัดขึ้นข้างล่างเมื่อไหร่เว้ยโส คัดให้มันสลิงขึ้นถึงไหม
ลงล่างบ่
แมน มันจะคือกว่าดิอ่า
เออนั่นละที่บอกว่าท่าน
ไปเตรียมพร้อมไหม
ไปมาขึ้นไปครับมา หนีแล้วล่ะขึ้นไปห้า
ระวังเหยียบสลิงขาดเด้อ ย่างบูเขามันตาบตาบเลยยุ่น มาครับผมณเวลานี้ครับผมจะลองลุ้นแล้วครับเร่งครับ อัดอีกเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวท่านตึงอยู่ ตึงไปแล้วตึงไปแล้วตึงไปตึงไป เอาหนึ่งสองสามไป เออปากคำวะ เฮิดเฮิดเฮิดดันดันดันอือ ลึกครับผมลึกนะ เอาไม้ยันลงไปนี่ลึกพอสมควรนะครับผม ไม่กล้าขยับอ่ะ ดูดิคนเดินก็ยังยุบอ่ะ โดนก็ยังยุบอ่ะไม่ต้องสืบอ่ะครับ
แสดงว่ารถถอยหลังก็ลงกันนะ
ลงนะครับมันเป็นดินสมองครับผม อย่างนี้เลยนะแถวนี้ ไม่น่าเล่นด้วยนะครับ กลัวดิถ้าเกิดฝังมารู้เรื่องนะครับผมมุนไวกับแมคโครอีกครับ เกิดฝังมา ไปไปดูทีมนู้นครับ เป็นยังไงไปดูทีมนู้นไปดูทีมนู้นครับ โหลดเฟืองก็เยอะครับผม โหลดเฟืองก็ไปเยอะพอสมควรครับ เก็บสลิงครับ ขอบคุณผู้มีพระคุณครับผม เจ้ายันมาเก้าห้าเราเออแปดห้าเรา เดี๋ยวดูเลย ขอบคุณมากครับ
ครับถอยมาพี่ถอยพี่อย่าเหยียบเขาเด้อ
เขาบอกไอ้โน้นนะ
แม่นผมไว้ผมแต่มันหาสิบแรงมาก็ได้ แต่ว่าหาสิบแรงลูกพี่หนูเขาได้มาอยู่ว่าสิร้องอยู่เนี่ยก็หาสิบแรงเพราะว่า
จัดไปครับผม
มาเดียวไหม
จะลุ้นหรือยังไง ใครช่วยบอกผมทีครับไป ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามและกด subscribe ด้วย
นั่นไหนออกเนี่ย
กลัวครับผมต้องแก่กลัวเองครับ รถไถกำลังมาก็มี
เอารถกันรถกันยันมาไม่ได้ครับ
แปดสองเพราะไม่ใช่แปดห้าแปดสองครับ หาหรือสองวะเนี่ย แปดสอง ไปครับผม โจโจกันมันนะผมไป ต่อเลยครับผม ขอให้โจโจกันมันครับ ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยครับกดไลค์กดติดตามและกด subscribe ด้วย แล้วคูโบต้าเก้าสามเราพูดเรียบร้อยแล้วครับผมจัดไปครับบ๊ายบาย